สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้
เอาสมบัติเงือกไปเจอ
เต่าทองได้รับ
เอาสมบัติมือถือ
ข องฝากของที่ระลึกนะฮะเป็นของกำนัลในการทำบุญจาก พี่น้องกัลยาณมิตรชาวต่างประเทศสหรัฐอเมริกา โดยฝีมือในการ
รัก
ผลิตแฮนด์เมดจากคนไทยเรานะครับโดยคุณพี่กุ้งนะฮะอเมริกาจำนงนรินทร์รักนะครับ
สมบัติ สนับสนุนโดย
เป็นผู้ผลิตนะฮะเป็นผู้ผลิต ผู้ทำ ของชิ้นนี้อยู่ในประเทศไทยเรานะครับเพื่อวัตถุประสงค์ใช้ในงาน ประกบกับผ้าไตรในงาน อุปสมบทหรืองานบวชนะครับ ที่เต่าทองชาแนล
สนับสนุนโดย
จะมีขึ้น
รับสมัคร
ในวันที่ 10วันที่ 10 เดือนกันยายนนะครับโดย การสนับสนุนของพี่ตูนะคุณรัศมัครเลดฟอร์ด คุณพิสุนะฮะธนพรคำลือคุณพี่วนิดา ใจดีนะฮะเป็นกัลยาณมิตรชาวสหรัฐอเมริกาในการที่จะทำสิ่งสวยๆงามๆนะครับเพื่อ เป็นธรรมทานให้แก่กุลบุตรผู้โชคดีนะครับยังไม่ทราบนะว่าเป็นลูกหลานของท่านใดนะฮะที่จะได้รับและก็นำไปใช้ในงานอุปสมบทนะฮะหรือวาระพิเศษซึ่งจะมีการทำบุญถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวันที่ 10 เดือนกันยายนที่จะถึงข้างหน้านี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเพียงเขาเรียกว่าของประกอบที่ระลึกจริงๆก็จะมีพวก ของใช้ประดับประดามีทั้งดาวแล้วก็ มีทั้ง โคมไฟซึ่งเป็นของที่ระลึกมีเหรียญใส่อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมพี่น้องก็มีของที่ระลึกโดยมีดาวประดับฟ้าซึ่งเป็นของที่ระลึกเพื่อโปรยทานนะฮะ ในวันที่จะถึงทั้งวันที่ 10 กันยาแล้วก็ 23 24 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็โคมไฟทั้งดาวประดับฟ้าและโคมไฟเนี่ยจะมีเหรียญ10 บาทนะฮะอยู่ข้างในโคมไฟฝีมือสวยงามประณีตโดยคุณ
พิญญดา
พิญญาดาแสงบางเงินหรือพิญญาดาเป็นเพชรซึ่งเป็นพี่น้องกัลยาณมิตร FC เต่าทองชาแนลที่อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับขอบคุณ ในน้ำใจไมตรีของ พี่น้องกัลยาณมิตรช่องเต่าทองชาแนลทุกท่านทุกคนนะที่มีส่วนร่วม ทั้งพี่สุธนพรคำลือพี่วนิดาใจดีคุณพี่ตู่นะคุณรัศมัครเลดฟอร์ดนะครับที่จัดให้มีกรณีพิเศษเนื่องในวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้ำใจพี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับเป็นเงินหลายหลายตังค์เลยนะพี่น้องแค่ของที่ประดับผ้าไตรเนี่ยสวยสวยมากเลยนะของฝีมือคุณกุ้งนะพี่กุ้งแห่งชาว ราชบุรีหรือชาวชะอำนะที่ซึ่งทำขายรับส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ อันนี้โคมไฟ โคมไฟ อันนี้ก็สวยงาม โคมไฟธรรมทานนะ ใส่เหรียญ 10 บาท แล้วก็โคมไฟมีหลากสีนะครับ และดาว ดาวพิเศษนะฮะ เป็นงานแฮนด์เมดนะฮะ ใช้มือทำนะ สนใจติดต่อพี่กุ้ง เมธิกา จำนงนรินทร์รักษ์ แล้วก็พิญญาดา แสงบางเงิน หรือพิญญาดา เพชรเพ็ญนะครับ แห่งเบตงยะลานะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทองชาแนลขอจบคลิปนะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชม กดไลค์ กดติดตาม กดกำลังใจเต่าทองชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ